มีเรื่องหนึ่งค่ะที่ฟังดูอาจจะแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยากชวนมาคุยกันวันนี้ ลองคิดตามนะคะ อากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันเนี่ยเอ่อแม้แต่วันที่ฟ้าใสๆเลยนะ มันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้เราเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะ แม้แต่ใช่ค่ะ แม้แต่ในคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยสักมวนเดียว
ครับ เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ความเชื่อมโยงที่มันดูซับซ้อนมากๆ ระหว่างมลพิษทางอากาศ กับความเสี่ยงมะเร็งปอดเนี่ย เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งรายงานเข้มข้นจาก ไอ เอ อาร์ ซี หรือหน่วยงานวิจัยมะเร็งนานาชาติ แล้วก็มีงานวิจัยล่าสุดที่แบบโหน่าทึ่งมาก อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลย
ๆ ครับ งานของศาสตราจารย์ชาลส์ สแวนตัน
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับกลไกมะเร็งในคนไม่สูบบุหรี่ แล้วก็มีข้อมูลเรื่องมลพิษจากการจราจรด้วย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจกันไปเลยค่ะว่าอากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ย มันส่งผลกับเราลึกซึ้งแค่ไหน โดยเฉพาะไอ้ปริศนาเรื่องมะเร็งปอดในคนไม่สูบบุหรี่นี่แหละค่ะ
ครับผม
เริ่มกันตรงนี้ก่อนเลยนะคะ จุดสำคัญมากๆ หน่วยงานวิจัยมะเร็งนานาชาติหรือ ไอ เอ อาร์ ซี เนี่ยเขาฟันธงแล้วนะคะว่ามลพิษทางอากาศภายนอกอาคารโดยรวมๆเลยนะ แล้วก็ฝุ่นละอองในอากาศหรือ พี เอ็ม เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่มที่หนึ่งค่ะ
กรุ๊ปวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ กรุ๊ปวันคือระดับสูงสุดเลย หมายความว่าหลักฐานมันชัดเจนหนักแน่นมากๆแล้ว
ครับ การที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ มันแปลว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะจากการศึกษาในคนจริง ๆ เนี่ย มันชัดเจนมากพอจนปฏิเสธได้ยาก แต่ว่าคำว่ามลพิษทางอากาศเนี่ย มันก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่สารเคมีตัวเดียวนะครับ มันเหมือนเป็นเอ่อเหมือนค็อกเทลนะครับที่ผสมปนเปกันไปหมด ทั้งสารเคมี ฝุ่นก๊าซต่างๆ หลายร้อยหลายพันชนิดเลย มีทั้งที่แบบพ่นออกมาจากแหล่งกำเนิดโดยตรง เช่น ท่อไอเสีย โรงงาน กับพวกที่มันก่อตัวขึ้นในอากาศที่หลังจากการทำปฏิกิริยาเคมีกัน ไอ้ความซับซ้อนตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้การศึกษาผลกระทบมันก็ท้าทายอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วตัวที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เลยก็คือพวกฝุ่น พี เอ็ม ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ ตัวเล็กจิ๋ว
ใช่ค่ะ เล็กมากๆ ๆ อันตรายมาก เพราะมันเล็กแบบเล็กกว่าเส้นผมเราหลายสิบเท่า สูดเข้าไปแล้วมันทะลุทะลวงเข้าปอดส่วนลึกได้เลย
ครับ แล้วบางส่วนอาจจะเข้ากระแสเลือดได้ด้วย
โห ขนาดนั้นเลยนะคะ นอกจากฝุ่นก็มีพวกก๊าซอย่างไนโตรเจนไดออกไซด์หรือ เอ็น โอ ทู ที่มาจากรถยนต์เยอะๆ มีโอโซน หรือกลุ่มสารอินทรีย์ที่เรียกว่า พี เอ เอช เอส อันนี้เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ
ครับ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งโลกนะครับ จะเห็นเลยว่าความเข้มข้นของฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยจะสูงมากในแถบเอเชีย แอฟริกา แต่แต่ผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยมันสำคัญทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ในพื้นที่เหล่านั้น ยุโรป อเมริกาเหนือก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ส่วน เอ็น โอ ทู ก็อย่างที่ว่าครับ มักจะสูงในเมืองใหญ่ ๆ ที่การจราจรหนาแน่น แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ข้อมูลเกี่ยวกับสารก่อมะเร็งตัวอื่นๆ ที่เฉพาะเจาะจงลงไป หรือว่าข้อมูลในพื้นที่ที่มลพิษสูงมากๆจริง ๆ เนี่ย มันก็อาจจะยังมีจำกัดอยู่บ้างนะครับทำให้ภาพรวมที่เราเห็นอาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย แล้วสารพิษในอากาศพวกนี้มันทำให้เกิดมะเร็งได้ยังไงคะ ถ้าพูดถึงความเข้าใจแบบเดิมๆก่อน โดยเฉพาะกับสารกลุ่ม พี เอ เอ เอช ที่มาจากควันจากการเผาไหม้ต่างๆ กลไกมันเป็นยังไงล่ะคะ
ร่างกายเรามีระบบเอนไซม์ โดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่อ พี สี่ห้าศูนย์ เอนไซม์พวกนี้พยายามจะเปลี่ยนรูปสารพิษเหล่านี้ เพื่อให้กำจัดทิ้งได้ง่ายขึ้น แต่กลายเป็นว่าในกระบวนการเปลี่ยนรูปนั้นเองเนี่ย มันดันไปปลุกฤทธิ์มันขึ้นมาทำให้เกิดสารตัวใหม่ที่มีปฏิกิริยาสูงขึ้น อันตรายกว่าเดิม สารตัวใหม่นี้แหละครับ ที่มันสามารถเข้าไปเกาะติดกับ ดี เอ็น เอ ของเซลล์เราได้โดยตรงเลย เกิดเป็นรอยแผล หรือความเสียหายบนสาย ดี เอ็น เอ ที่เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ adducts นะครับ
อ๋อ เหมือนมีอะไรไปเกาะติด ดี เอ็น เอ เราเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพเหมือนเหล็กที่โดนความชื้น แล้วค่อยๆ เกิดสนิมเกาะติดเข้าไปเรื่อยๆ อะไรแบบนั้น ทีนี้ถ้าร่างกายเราซ่อมแซมรอยแผลหรือว่าสนิมบน ดี เอ็น เอ พวกนี้ไม่ทัน หรือซ่อมแล้วเกิดผิดพลาดไป การกลายพันธุ์หรือ mutation มันก็จะเกิดขึ้นครับ ซึ่งการกลายพันธุ์ในยีนที่สำคัญสำคัญต่อการควบคุมเซลล์เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลยที่จะทำให้เซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ในที่สุด มีลักษณะการกลายพันธุ์บางแบบนะครับ ที่เจอบ่อยๆในมะเร็งปอดของคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็เชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับสาร พี เอ เอช พวกนี้แหละ
อืม ซึ่งก็มีหลักฐานสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการศึกษาที่ไปตรวจเลือดหรือเนื้อเยื่อคน แล้วก็พบว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มลพิษสูงๆเนี่ย มีระดับ ดี เอ็น เอ adducts หรือร่องรอยความเสียหายบน ดี เอ็น เอ สูงกว่าจริง ๆ
ถูกต้องครับ เป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่า สารพิษจากมลพิษมันเข้าไปถึงระดับเซลล์ และทำปฏิกิริยาได้จริง นอกจากกลไกหลักเรื่องการเกาะติด ดี เอ็น เอ โดยตรงแล้วเนี่ย มันก็ยังมีกลไกเสริมอื่น ๆ ด้วยนะครับ เช่น ภาวะที่เซลล์มันเครียด จากสารอนุมูลอิสระ ที่เรียกว่า oxidative stress หรือว่ากระบวนการอักเสบหรือ inflammation ที่มลพิษมันไปกระตุ้นให้เกิดขึ้น พวกนี้ก็ล้วนแต่สร้างความเสียหายให้เซลล์และ ดี เอ็น เอ ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ตัวแกนกลางของอนุภาคฝุ่นเอง ก็อาจจะมีส่วนในการก่อมะเร็งด้วยครับ ไม่ใช่แค่สารเคมีที่เคลือบอยู่
โอ้ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แต่เรื่องที่แบบน่าทึ่งมากๆ แล้วก็อาจจะพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลยเนี่ย มาจากงานวิจัยล่าสุดของศาสตราจารย์ชาลส์สแวนตันที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เลยครับ
เขาตั้งข้อสังเกตว่ามะเร็งปอดในคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยเนี่ย มักจะมีการกลายพันธุ์ในเซลล์มะเร็งน้อยมาก ซึ่งมันต่างจากมะเร็งในคนสูบบุหรี่ ที่จะเจอการกลายพันธุ์เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ความแตกต่างตรงนี้ชัดเจนมาก
คำถามตัวใหญ่ ๆ เลยก็คือ แล้วมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า เนี่ย มันไปทำให้คนไม่สูบบุหรี่เป็นมะเร็งได้ยังไง ถ้ามันไม่ได้เข้าไปทำให้เกิดการกลายพันธุ์เยอะๆ เหมือนที่บุหรี่ทำล่ะคะ
นี่เลยครับคือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย สอสแวนตันเสนอว่าเราอาจจะต้องมองเรื่องนี้ด้วยเลนส์ใหม่เลยนะครับ โดยใช้โมเดลที่เรียกว่า ตัวเริ่มต้น ตัวกระตุ้น หรือ Initiator Promoter Model มาอธิบาย แนวคิดคือแบบนี้ครับ ขั้นแรกคือการเริ่มต้น หรือ Initiation เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วในเซลล์ปอดปกติของพวกเราทุกคนเนี่ยนะ เมื่ออายุมากขึ้น มันมีการกลายพันธุ์เล็ก ๆ น้อย ๆ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว ในยีนบางตัว เช่น ยีน EGFR หรือ KRAS ซึ่งเป็นยีนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการเติบโตของเซลล์ คิดซะว่าเหมือนมีเมล็ดพันธุ์ของความผิดปกติที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในเซลล์ปอดของเราอยู่บ้างแล้ว เป็นเรื่องที่อาจจะเลี่ยงไม่ได้เมื่อเราแก่ตัวลง แต่ว่าเซลล์ที่กลายพันธุ์เหล่านี้โดยปกติมันก็นอนสงบนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ได้ก่อปัญหาอะไรครับ
อ๋อ คือมีอยู่แล้วแต่ยังไม่เป็นอะไร
ใช่ครับ ยังไม่เป็นอะไร ทีนี้มาถึงขั้นที่ สอง คือการกระตุ้นหรือโปรโมชั่น ตรงนี้แหละครับที่มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า เข้ามามีบทบาทสำคัญเลย ตามแนวคิดนี้นะครับ PM สองจุดห้า ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวเริ่มต้น ที่จะไปสร้างการกลายพันธุ์ใหม่ๆ เหมือนที่บุหรี่ทำแต่ PM สองจุดห้า ทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นครับ หรือถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นปุ๋ยที่ไปเร่งให้ไอ้เมล็ดพันธุ์ที่มันผิดปกติอยู่แล้วเนี่ยมันงอกเงยเติบโตขึ้นมาได้
ปุ๋ยเหรอคะ หมายความว่า PM สองจุดห้า มันไปทำอะไร ถึงไปกระตุ้นเซลล์ที่มันกลายพันธุ์อยู่แล้วได้ล่ะคะ
มันไปจุดชนวนให้เกิดการอักเสบในปอดครับ คือเมื่อฝุ่น PM สองจุดห้า มันเล็ดลอดเข้าไปในถุงลมปอดส่วนลึก ร่างกายเรามองว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม ระบบภูมิคุ้มกันก็จะส่งเซลล์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า macrophage หรือเซลล์เก็บกินเนี่ยเข้ามาจัดการ แต่ในกระบวนการที่ macrophage พยายามจะกำจัดฝุ่นเนี่ย มันจะหลั่งสารเคมีตัวหนึ่งออกมาชื่อว่า interleukin วัน beta หรือ ไอ แอล วัน beta สาร ไอ แอล วัน beta นี่แหละครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่แรงมาก มันไปปลุกให้เซลล์ปอดบริเวณนั้นเกิดการอักเสบขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ มันไปกระตุ้นให้เซลล์ปอดที่มีการกลายพันธุ์แฝงอยู่แล้ว โดยเฉพาะเซลล์ต้นกำเนิดชนิดหนึ่งที่ชื่อ เอ ที ทู เกิดการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วผิดปกติขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเรามีสนามหญ้าที่จริง ๆ มันก็มีเมล็ดวัชพืช คือเซลล์กลายพันธุ์ปนๆ อยู่แล้วนิดหน่อย พอมีมลพิษ PM สองจุดห้า เข้ามา มันก็เหมือนเราไปใส่ปุ๋ย คือการอักเสบ ไอ แอล วัน บีตาลงไปในสนามหญ้านั้น
ครับ ครับ
แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วจนเด่นชัด กลายเป็นปัญหาขึ้นมา ใช่แบบนี้ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ การทดลองในหนูทดลองก็ยืนยันเรื่องนี้ได้ชัดเจนมาก เขาทำการทดลองในหนูที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ให้มียีนกลายพันธุ์ EGFR หรือ KRAS ในปอดอยู่แล้วตั้งแต่ต้น พอเอาหนูพวกนี้ไปให้สัมผัสกับ PM สองจุดห้า ปรากฏว่าเกิดเนื้องอกในปอดเยอะขึ้นมากอย่างชัดเจนเลย โดยที่ PM สองจุดห้า ไม่ได้ไปสร้างการกลายพันธุ์ใหม่ๆ เพิ่มเติมเลยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ถ้าทดลองในหนูที่ไม่มีเซลล์แมคโครฟาจหรือว่าใช้ยาไปบล็อกสาร ไอ แอล beta ตัวนั้น การเกิดเนื้องอกในปอดมันก็ลดลงอย่างชัดเจนเหมือนกัน นี่เป็นการตอกย้ำเลยครับว่า กลไกการอักเสบที่ถูกกระตุ้นโดยมลพิษเนี่ย คือกุญแจสำคัญในกรณีของคนที่ไม่สูบบุหรี่
โห เรื่องนี้คือแบบเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ สุดยอดมากๆ มันช่วยอธิบายได้เลยว่าทำไมเราถึงเห็นความเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ที่มีค่า PM สองจุดห้า สูงสูงๆกับอัตราการเป็นมะเร็งปอดชนิดที่มียีน EGFR กลายพันธุ์ ซึ่งเจอบ่อยในคนไม่สูบบุหรี่ที่มันสูงขึ้นตามไปด้วยในหลาย ๆ ประเทศเลย ทั้งอังกฤษ เกาหลีใต้ ไต้หวัน
ครับ มีข้อมูลสนับสนุนจากหลายพื้นที่เลย
ถึงแม้ว่าเอ่อความเสี่ยงจาก PM สองจุดห้า โดยตรงมันจะยังน้อยกว่าการสูบบุหรี่มาก ๆ ก็ตามนะคะ
ใช่ครับ เทียบกันไม่ได้เรื่องขนาดความเสี่ยง
แต่พอคิดถึงจำนวนประชากรทั่วโลกที่หายใจเอาอากาศปนเปื้อนเข้าไปทุกวี่ทุกวันเนี่ย ผลกระทบโดยรวมมันมันมหาศาลจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ปัญหามันอยู่ที่สเกลหรือจำนวนคนที่สัมผัสเนี่ยแหละครับ
งั้นเรามาย้ำกันอีกทีค่ะว่า ไอ้มลพิษที่เราพูดถึงกันอยู่นี่มันมาจากไหนกันบ้าง แหล่งกำเนิดหลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง เลยการจราจร อันนี้ชัดเจนมากทั้งไอเสียดีเซล ไอเสียเบนซิน
ครับ เอ็น โอ ทู เป็นตัวชี้วัดสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีฝุ่นที่มาจากการเบรก การสึกของยางรถยนต์อีก
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
สอง. ก็คือพวกโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าต่าง
ครับ แหล่งปล่อยขนาดใหญ่
ๆ สาม. การเผาไหม้เชื้อเพลิงในบ้าน โดยเฉพาะถ่านหินหรือไม้ฟืนเพื่อทำอาหารหรือให้ความร้อน อันนี้ก็ยังใช้กันเยอะในหลายพื้นที่ของโลกนะคะ
ครับ โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา
สี่. การเผาขยะในที่โล่งแจ้ง อันนี้ก็ยังเห็นอยู่ และ ห้า. อันนี้อาจจะไม่ค่อยนึกถึงกัน คือแม้แต่การทำอาหารในครัวของเรานี่แหละค่ะ เช่น การผัด การทอดที่ใช้ความร้อนสูงๆ ก็ปล่อยทั้งฝุ่นเล็กๆ แล้วก็สาร pH ออกมาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าเจาะจงไปที่การจราจรนะครับ ก็ถือเป็นแหล่งกำเนิดใหญ่ของทั้ง PM สองจุดห้า เอ็น โอ สอง และก็สารเบนซีน ซึ่งล้วนแต่ไม่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้น ความเข้มข้นก็จะสูงมากเป็นพิเศษ ในบริเวณที่อยู่ใกล้ถนนสายหลักนะครับ โดยเฉพาะในระยะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรจากถนน แม้ว่าจะมีความพยายามควบคุมมลพิษจากรถยนต์มากขึ้น ทั้งการพัฒนาเครื่องยนต์ มาตรฐานไอเสีย Catalytic Converter หรือคุณภาพน้ำมันที่ดีขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ แต่ในประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่ง การปรับปรุงตรงนี้มันก็ยังเป็นไปได้ช้าอยู่เหมือนกันครับ อาจจะเพราะปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยังไม่ดีพอทำให้เทคโนโลยีลดมลพิษที่ติดมากับรถ มันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ มลพิษภายในอาคาร โดยเฉพาะบ้านที่ยังใช้ถ่านหินหรือฟืนในการหุงต้มทำอาหาร กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือผู้หญิงและเด็กๆ ที่ใช้เวลาอยู่ในครัวนานๆนะคะ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกเลย ประชากรหลายพันล้านคนยังสัมผัสอยู่
ซึ่ง ไอ เอ อาร์ ซี เองก็จัดให้ควันถ่านหินในบ้าน เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ควันจากฟืนเป็นกลุ่ม สองเอ คือน่าจะก่อมะเร็ง
ถูกต้องครับ รุนแรงมาก แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องทำอาหาร ควันจากการผัดทอดด้วยน้ำมันร้อนๆ หรือว่าใส่พริกเยอะๆ เนี่ย ก็ทำให้ระดับมลพิษในบ้านมันพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาชั่วขณะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราทำอาหารแบบนี้บ่อยๆ ทุกวัน การสัมผัสสะสมมันก็มีความสำคัญนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมลพิษจากข้างนอกมันก็ไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกนะครับ มันซึมเข้ามาในบ้านในอาคารได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ ก๊าซบางชนิดเนี่ยเข้ามาได้ง่ายเลย ฝุ่นก็เข้ามาได้ โดยเฉพาะถ้าบ้านมีการระบายอากาศเยอะ หรือว่าไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศ การเปิดแอร์ในระบบปิดอาจจะพอช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม จากภายนอกที่เข้ามาได้บ้างครับ แต่ก๊าซบางอย่างก็อาจจะยังเข้ามาได้อยู่ดี
อากาศ โดยเฉพาะฝุ่น PM สองจุดห้า แล้วก็มลพิษจากการจราจรเนี่ย เป็นภัยเงียบจริง ๆ ที่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ระดับกรุ๊ปวันโดย ไอ เอ อาร์ ซี
ครับ ชัดเจนนะครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลย กลไกที่มันก่อโรคเนี่ย ไม่ได้มีแค่การเข้าไปทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงแบบที่เราเข้าใจกันมาตลอดนะคะ แต่ยังมีอีกกลไกที่แบบน่าทึ่งมาก ๆ คือ การที่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวปลุก หรือตัวเร่ง ให้เซลล์ที่มันเกิดการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติอยู่แล้วในปอดของเราเนี่ย มันเติบโตขึ้นมาเป็นมะเร็งได้ ผ่านกระบวนการอักเสบที่มลพิษเป็นตัวจุดชนวนขึ้นมา
ครับ กลไกการโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำอธิบายที่สำคัญมาก ๆสำหรับการเกิดมะเร็งปอดในคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย ส่วนแหล่งกำเนิดก็อยู่รอบ ๆ ตัวเรานี่เองค่ะ การจราจรโรงงาน การเผาไหม้ต่างๆ ทั้งนอกบ้านในบ้านแม้กระทั่งในครัวของเราเอง
ครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นี้ยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่า การจัดการกับปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยมันเป็นเรื่องเร่งด่วนระดับโลกจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพื่อลดปัญหาฝุ่นควันบังตา หรือลดโรคภูมิแพ้เท่านั้นนะครับ แต่มันคือการปกป้องสุขภาพในระยะยาวของพวกเราทุกคน ไม่เว้นแม้แต่คนที่ไม่สูบบุหรี่ จากความเสี่ยงของโรคร้ายแรงอย่างมะเร็งปอดด้วย และแนวคิดเรื่องการอักเสบเป็นตัวกระตุ้นจากงานวิจัยของสอสแวนตันเนี่ย มันก็อาจจะเปิดประตูไปสู่วิธีการป้องกันมะเร็งแบบใหม่ๆ ในอนาคตได้นะครับ คืออาจจะมีการพัฒนายาหรือวิธีการอะไรบางอย่าง ที่มุ่งเป้าไปที่การลดการอักเสบในปอดที่มันเกิดจากมลพิษโดยเฉพาะ เพื่อไปตัดวงจรการกระตุ้นเซลล์ที่มันผิดปกติอยู่แล้ว ไม่ให้มันเติบโตขึ้นมา คล้ายๆ กับที่เราใช้ยาลดไขมันหรือยาสแตติน เพื่อป้องกันโรคหัวใจในปัจจุบันนี้แหละครับ
โห ฟังดูน่าสนใจแล้วก็มีความหวังขึ้นมาเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ฟังลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะ ในเมื่อมลพิษในอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวัน เนี่ยมันสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนปุ๋ย เร่งให้เซลล์ที่กลายพันธุ์ตามธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา กลายเป็นมะเร็งขึ้นมาได้ แล้วมันจะมีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ หรือว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราแบบไหนอีกบ้างคะ ที่อาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้น หรือปุ๋ยเร่งแบบเดียวกันนี้ ให้เกิดมะเร็งชนิดอื่น ๆ ขึ้นมา ในลักษณะที่คล้าย ๆ กัน โดยที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมันในฐานะสารก่อมะเร็งโดยตรงมาก่อนเลย ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ